สวัสดีครับ ผม AuLex ครับ วันนี้ผมจะพา on tour พาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน เราจะหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพครับ ไปเที่ยวรับลมหนาวๆลมเย็นๆกันอยากรู้ไหมครับว่าผมจะพาไปไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ นั่งรถตามไปเลยครับ ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณภาพสวยๆนะครับ จากช่อง YouTube คนเลี้ยงควายนอนนาของพี่เดย์ด้วยครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่นี่เลยนะครับ ที่บ้านนาคนเลี้ยงควายซึ่งที่นี่ก็หลังจากที่เราใช้เวลาในการเดินทางจากกรุงเทพมาเกือบ 12 ชั่วโมงนะครับ พอมาถึงปุ๊บก็ <laughs> นิดหน่อยครับ ผมก็ต้องมานั่งพักผ่อนแล้วก็จิบชาร้อนๆจากที่นี่นะครับ มาดื่มด่ำกับบรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้ที่นี่ครับ หลังจากที่เราพักผ่อนได้พอสมควรแล้วเราก็มาตั้งเต็นท์ครับ มาตั้งเต็นท์กันเล็กน้อย เพื่อคืนนี้เราจะมีที่นอน และก็มีปาร์ตี้เล็กๆที่นี่ครับกลางทุ่งนาของเรานี่เองครับ ก็จะปิ้งย่างนะครับ
หวานมาเลยก่อน
ชนแก้วรวยรวย
โรยยกโรยหนึ่งโรยหนึ่ง
รวยหนึ่งรวยหนึ่ง ครับหลังจากที่เราตื่นนอนนะครับออกจากเต็นท์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บอกได้เลยคำเดียวว่าข้างนอกนี่อากาศเย็นมาก มีเมฆมากหมอกมากเลยนะครับ อากาศสุดฟินจริงๆ หลังจากเมื่อคืนนี่โอ้บอกคำเดียวว่าปาร์ตี้กันอย่างเมามันกันฮะ <laughs> ครับ แล้วก็ตอนนี้ครับข้างนอกนี่นอกจากบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วนะครับ บอกว่าหมอกนี่เรียกว่าเป็นน้ำค้างนี่เต็มตามยอดหญ้า ทำให้ดูชุ่มชื้นแล้วก็เย็นจับใจกันไปหมดเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศนี่ดีมากเลยนะครับ อากาศเย็นมาก ก็น่าจะประมาณ 13-14 องศาได้ครับ เรียกว่าบรรยากาศที่นี่ ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็นานๆทีครับ ก็จะได้มาที่เชียงรายทีนึงนะครับ อากาศแบบนี้มันก็เหมาะกับการ เขาเรียกว่า ตื่นมาเช้าๆมา ดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็มีเมฆหมอกเยอะๆประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินดูกันครับรอบๆว่าอากาศแบบนี้ มันจะ สวยขนาดไหนครับไปกันเลยครับ ครับก็ตอนนี้เราก็จะมาดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ทั้งหมอกลงนะครับ แล้วก็ อากาศดีมากเลยครับ เรียกได้ว่า แทบ ถ้าในระยะประมาณ 50 เมตรนี่แทบจะไม่เห็นใครเลยนะครับ เพราะว่า หมอกลงจัดมาก โหย ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีแสงอาทิตย์มาแบบลำไรลำไรแล้วนะครับ ดูครับ เมฆหมอกที่สวยงาม เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไอ้ตัวเล็กกันนะครับสองตัว อ่ะบางคนไม่รู้จักครับนี่คืออะไร อันนี้คือน้องควายนะครับ น่ารักเชียว บรรยากาศดีๆครับ
กินชาเลือดมังกรจ้า นะ
ฮัลโหล ตื่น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  ตาเอ๋ โอ้
ตื่นตั้งแต่ขวัญห้องแล้ว
อ๋อ
ไปกินของที่รีบก่อนดีกว่า
มุดออกมา สภาพก็จะประมาณนี้หลังจากเมื่อคืนสะบอมไปเยอะ <laughs> โอ้ย
ชา
อันนี้คือชาใช่ไหมครับ
เลือดมังกรครับชาเลือดมังกร
ชาเลือดมังกร อะไร
เรากินมังกรจ้ะตอนนี้เมื่อคืนเรากินอะไรนะกินหมูกัน
<laughs>
เช้าเช้ามาเรากินมังกรจ้ะ หอมไหม นี่ควรจะหมักหมมหมักหมมไม่ขนาดนี้ หมักหมมไม่ใช่หมักหมมนะหมักหมมไว้
ถ้ามันจะข้าวหลามไหม
ไม่ใช่มักผมเนี่ย
โชว์กันปอกข้าวหลามเอามาเดี๋ยวปอกสักหน่อย
ถามว่าสุกไหม ไม่ไม่
ไม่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 
ไม่ไม่
ไม่ยังไม่
ถามว่าข้าวหลามสุกไหม
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่
นี่คือวิธีปอกข้าวหลาม ไม่ไม่
เข้าวะ ตัวเอาชาใบมอนใน
ครับสำหรับ AuLex on tour ในทริปนี้นะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆครับหลังจากที่เราเดินทางจากกรุงเทพมาที่จังหวัดเชียงรายใช้เวลาเดินทางเกือบ 800 กิโลเมตรนะครับวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง AuLex Channel นะครับ by ดงดอด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับและก็สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.